เอ้ย เอ้ยตีเลยตีเลยตีเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ตีตีเถอะ
สวัสดีค่ะ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์ ของขวัญจากใจฉันมอบให้เธอไป มาดูกันนะคะวันนี้ สิบสี่ กุมภาวันวาเลนไทน์น้องมินนี่จะส่งมอบอะไรให้กับแม่แม่ Fc มาดูกันค่ะ ภาพนี้ยังไม่มีเจ้าของท่านใดอยากจะได้ภาพนี้นะคะ ทักข้อความมาได้เลยจ้า เรามาเริ่มลงใบกันนะคะ น้องนางไม่ค่อยได้วาดดอกไม้ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะแม่แม่ ส่วนใหญ่น้องจะวาดแต่ต้นไม้เนาะอันนี้มาวาดเป็นดอกไม้ก็จะแบบว่าไม่ค่อยชินมือเท่าไหร่นะคะ โอเค อันนี้ลงเป็นใบก่อนค่ะ โอเค โอเค ทางขวาลูกทางขวา เออ มาซ้ายนิดนึง ซ้ายนิดนึง ค่อยๆนะคะ ค่อยๆ โอเค ต่อไปเราจะมาเริ่มลงดอกกันนะคะ ให้เข้ากับธีมวาเลนไทน์ปีนี้ สีแดงแรงฤทธิ์ไปเลยจ้า สวย อ่า แล้วแต่งให้เป็นช่อใหญ่กว่านี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าดอกกุหลาบมันจะต้องแบบเป็นแบบช่อๆขึ้นหน่อยเนาะแม่ๆค่ะ สวยๆหน่อย อ่า โอเค ต้องจิ้มแล้วก็หมุนงวง โอ้ สวย ชื่อโอเค สวย เราจะลงดอกให้ใหญ่ๆหน่อยนะคะ อ่า เพื่อที่มันจะได้ดูแบบเป็นช่อๆสวยๆหน่อย ถ้าแบบจิ้มทีนึงเลยมันก็มันก็ดูสวยอยู่เนาะแม่ๆแต่ว่ามันดูแบบว่าดูไม่เป็นแบบตูมๆดอกกุหลาบขึ้นนะคะ ก็เลยคุยกันว่าแบบเออเราลองให้ลูกวาดแบบเป็นกบเป็นกอสวยๆนะคะ ดอกที่สองค่ะ สวย <laughs> ดูคนสวยเขาวาดนะคะแม่ๆชื่อประมาณนี้ค่ะ
โอ้ยกี่คำ
กดแล้วก็หมุนอุ้ยปราณีตมากเลยนะคะแม่ๆดูค่ะ งวงก็ต้องค่อยๆค่อยๆค่อยๆหมุนนะแม่ๆจะทำให้เป็นช่อเป็นหยุด stop ได้เนี่ยต้องค่อยๆค่อยๆหมุนงวงไปอะค่ะ อืมค่อยๆค่อยๆนะน้องนาง
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะใครพูดอะไรฮะ
<laughs>
ฮะเออเออ
โอเคครับ มีดอกไม้แล้วก็เติมกระถางให้น้องกันหน่อยค่ะ คือดอกไม้นี้ไม่ไม่ได้แค่ใช้ได้แค่วาเลนไทน์นะคะแม่ๆใช้ได้แบบทุกโอกาสเลยนะคะ ท่านใดอยากจะได้ภาพวาดภาพนี้ไปให้คนรักหรือว่าให้เป็นของขวัญแก่แบบว่าลูกหลานอะไรในวันสำคัญผู้เฒ่าผู้แก่เนาะค่ะแม่ๆเป็นของขวัญน้องนิกเชื่อว่าผู้รับจะ happy แล้วก็ Amazing มากเลยนะคะ เป็นภาพวาดจากฝีงวงของน้องช้างน้อยน้องมินนี่เองค่ะ น้องวาดเองทุกขั้นตอนเลยนะคะ ภาพนี้ถ้าใส่กรอบยิ่งแต่จะสวยนะแม่ๆใส่กรอบอาจจะแบบกรอบเรียบๆหรือว่ากรอบที่มีลวดลายดอกๆนิดนึงจะแบบ สวยมากเลยนะคะ จึ๊บโอเค เราจะทำกระถางให้แบบดูใหญ่ๆหน่อยนะคะแม่ๆนี่ให้ดูแบบมีภูมิฐาน <laughs> มีภูมิฐานหน่อยอ่าโอเคครับคนสวย ปึ๊ดลงลูกปึ๊ดลงเออ โอเค ชืบ สวยสวยสวย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนลงเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนลงเปลี่ยน ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายลูกซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
สวย กระถางมาแล้วเดี๋ยวตีกรอบให้หน่อยนะคะ นิดนึงนะคนสวย เอ้ยเอ้ย เอ้ยตีเลยตีเลยตีเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ตีอีกลูกตีอีกตีอีกจะเสร็จแล้วลูกอ่าอ่าโอเค สวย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 เออตีกรอบนี่มันดูมีมิติมากขึ้นนะคะแม่แม่สวยมากเลย สุขสันต์วันวาเลนไทน์จากน้องมินนี่ค่ะแม่แม่สวยไหมคะ นี่ดอกไม้สวยๆท่านใดสนใจภาพนี้ทักข้อความได้เลยนะคะ